อ่ะก็คืออันนี้จะเป็นแปลนสำหรับการใช้เขาเรียกนะครับ ใช้เพื่อทำเอ่อแผ่น disc อันนี้ โอเคไหมแผ่นทำแผ่น disc อันนี้ ส่วนประกอบ คริสตัลอ่าซึ่งมันก็จะมีผลในการเอาไปใช้ทำตัว Gear นะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดู มันจะใช้ไปในการทำ Gear นี้ Gear สีม่วงเนาะมันมันจะใช้ตังใช่ไหมครับ ซึ่งตังตังหายังไงหาบอกไปแล้ววิธีการรวยๆใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งที่ต้องใช้ก็คือเอ่อชิ้นเอ่อส่วนส่วนประกอบคริสตัลซึ่งก็นั่นแหละทำให้เราสามารถ craft Gear ม่วงได้ แล้วก็มันจะมีส่วนช่วยในการทำให้เราผ่าน quest บาง quest ด้วย ก็คือ quest node ตรงนี้นะครับ เนี่ยสร้างอุปกรณ์คุณภาพสีม่วงสี่ชิ้นอ๋อมันก็จะมี quest ตรงนี้ให้นะครับผม ก็ หลักการในการเอาไปใช้งานก็คือเพื่อนๆก็คือตัวโค้ดใช่ไหมที่พอจอจะแปะเอาไว้ให้ในใน description นะครับ มันก็ทุกคนก็มากดที่คำว่าพิมพ์เขียวนะครับ เริ่มเอ่อกดที่พิมพ์เขียวที่แชร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดนำเข้าพิมพ์เขียวตรงนี้เอาโค้ดมาใส่ตรงนี้นะครับ ดูให้เรียบร้อยแล้วกันว่าพวก space บง space bar ก๊อปมาเกินหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ดูให้ดีๆนะครับ แล้วก็แล้วก็กดยืนยันมันก็จะได้พิมพ์เขียวมาเอาไว้ใช้นะครับ อ่าทีนี้ทำอะไรบ้าง ทีนี้พอได้ตรงนี้ไปแล้วทำอะไรบ้างหนึ่งก็คือเอ่อเอาแร่ทองแดงมาใส่ตรงนี้มันคือพอจอจะมี label ไว้ให้นะครับ พอจอจะมีเครื่อง label ไว้ให้ตรงนี้เนาะก็แค่ใส่ทองแดงเข้ามาในตรงนี้นะครับ เข้ามาตรง bus ของเราข้างหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่แร่ amethyst เข้ามาตรงนี้ และที่เหลือเดี๋ยวเครื่องมัน run ของมันเองเนาะเอออีกอันหนึ่งที่ต้องใส่ก็คือแร่ sandleaf ไม่ใช่แร่เออต้นไม้ sandleaf นะครับ ตรงนี้เอามาใส่ในเครื่อง เอามาใส่ในเครื่องนี้เห็นปะเอามาใส่ในเครื่องนี้ ที่ชื่อว่า เครื่อง unit เก็บเมล็ดนะครับ เอาต้น sandleaf มาใส่ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับผม แล้วเดี๋ยวเครื่องมันก็จะทำงานโดยอัตโนมัติเลยนะครับผม ส่วนถามว่าแล้วไอ้ sandleaf ตรงนี้มาจากไหนใช่ไหมมันจะมาจากคุณต้องเล่นเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับ จนกว่าจะปลด map ที่ชื่อว่าที่ราบสูงพลังงานตรงนี้นะครับผม พอปลดตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวคุณจะสามารถเก็บ ตัว sandleaf ได้ทันทีนะครับผม แล้วทีนี้มันก็จะได้ แต่พอทำตามนี้ปุ๊บทุกอย่างก็จะทำงานทันทีนะครับ แล้วก็อาจจะมีปัญหานิดนึงตรงเรื่องพลังงานเกินหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องไปดูกันอีกทีเนาะ ซึ่งถามซึ่งไอ้เรื่องพลังงานเกินก็เคยสอนไปแล้วใช่ไหมครับว่าเพื่อนๆสามารถที่จะไปทำ เอ่อ อะไรนะ ที่พลังงานอะ thermal bank ใช่ไหมครับ สามารถเอาตัว thermal bank มาแล้วก็ต่อเข้ากับฐานนะครับ จะพาไปดูก็ได้นิดนึงเนาะเผื่อใครที่พลังงานเกินใช่ไหม ฟึบ นะครับ มาตรงนี้อ่าแล้วก็เดี๋ยวเรา warp ไปไม่ใช่สิพอจอทิ้งไว้ตรงไหนวะ <laughs> เอออย่างนี้มั้งเออนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวพาไปดูวิธีเอาพลังงานเพิ่มนะครับ นี่เห็นปะพอจอก็มีก็คือวางตัว thermal bank เอาไว้ตรงตรงฐานเรานั่นแหละนะครับ แล้วเราก็ลากแล้วเราก็ลากแหล่งพลังงานเข้ามานะครับ ใครมีแบตเตอรี่ใช้แบตเตอรี่เนาะแล้วก็ลากเอ่อตัวตัว เขาเรียกนะ คือเริ่มต้นน่ะคุณใช้เป็นแร่ออริกิเนียมนะครับ เข้ามาที่เครื่องมันก็จะปั่นเป็นพลังงานให้ โดยที่ว่าแร่ออริกิเนียมเนี่ยจะได้แค่ ห้าสิบ พลังงาน แต่ถ้าใช้เป็นเนี่ยเห็นปะห้าสิบ พลังงานถ้าเป็นแร่ออริกิเนียม แต่ว่าถ้าเป็นแบตเตอรี่เนี่ยมันจะได้ปริมาณพลังงานที่เยอะมากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณก็ถ้าถ้าใช้ดีก็ควรใช้เป็นแบตเตอรี่นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ทำยังไงก็ในคลิปที่แล้วใช่ไหมครับ ในคลิปก่อนหน้าพอจอมีทำเอ่อรางแบตเตอรี่ให้แล้วก็เอามาจากตรงนั้นนะครับ เอามาใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับ พลังงานเราก็จะมีแบบล้นๆประมาณนั้นนะครับผม อ่ะก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ